เริ่มแรกนะคะ เราก็เซตเครื่องให้เรียบร้อยก่อน ขณะที่เซตเครื่องเนี่ยเราก็เอาแบบฟอร์ม แบบสำรวจสุขภาพอะให้กับผู้มุ่งหวังเรากรอกให้เรียบร้อย
ผู้มุ่งหวัง
ผู้มุ่งหวังขณะที่กรอกเราก็เซตเครื่องไปนะคะ แล้วก็เซต ก็คือเปิดเครื่อง พอเปิดเครื่องจนเครื่องทำงานขึ้น SmartPulse โชว์แล้วเราก็มาเปิดโปรแกรมในมือถือ ที่ชื่อโปรแกรม SmartPulse พอเปิดโปรแกรมปุ๊บ อย่างเงี้ยนะคะ พอเข้ามาหน้านี้เราก็กดเลือกคำว่าไม่ใช่สมาชิก ไม่ใช่สมาชิก แล้วเสร็จแล้วลุงดูสิลุงดู เพราะเราอัดอยู่
ไม่ใช่สมาชิก
แล้วเราก็ มากดผู้ใช้รายใหม่ แล้วเราก็พิมพ์ค่ะ พิมพ์ที่ชื่อลุงพิมพ์ค่ะ ชื่อเกลค่ะ ก็พิมพ์ว่าเกลอ่ะ
พิมพ์
GAIL ก็ได้ GAIL IL ค่ะ เกลเกิด1978หนึ่งไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ บรรทัดนี้ค่ะ เราก็เลือกค่ะ1978อย่างนี้แล้วก็เสร็จสิ้น แล้วก็เลือกเพศหญิง แล้วก็เลือกเป็นชาวเอเชีย กดเลยค่ะ กดเลย หนูมองไม่เห็นหนูก็อัดอยู่ ค่ะ แล้วเราก็กดเสร็จสมบูรณ์ แล้วเราก็เตรียมกดตรงนี้นะคะ จะเป็นเครื่องขึ้นหัวใจตรงนี้
นี่นะ
อย่าพึ่งนะคะอย่าพึ่ง เราก็บอกให้ลูกค้าเราอ่ะ ผู้มุ่งหวังอ่ะ เสียบนิ้ว
เสียบนิ้ว
อ่ะลุงอ้า มือซ้าย
มือซ้าย
เวลาอ้า
ชนเล็บ
ก็บอกว่าอ้านิดหน่อยอะค่ะ อ้าเครื่องขึ้นค่ะ อ้าเครื่องขึ้น อ้าเครื่องขึ้นค่ะ
พี่คะ ฝากมองลูกแป๊บหนึ่งได้ไหมพี่ หนูไปฉี่แป๊บเดียวแค่มอง
อ๋ออ๋อ
ได้ครับได้
ตัวเลขเฉยๆขอบคุณค่ะ